สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และก็ผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านค่ะ คลิปนี้คุณครูแหม่มมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ ไว้ให้เด็กๆ ไปฝึกทำที่บ้าน เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือ พัฒนาสมองและฝึกสมาธิด้วยค่ะ ฝากกดติดตามคุณครูแหม่ม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อคุณครูแหม่มมีคลิปวิดีโอการสอนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูแหม่มอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูแหม่มจะมีอะไรมาฝากเด็กๆนะ วันนี้คุณครูแหม่มมีคำคล้องจองพร้อมท่าทางประกอบมาฝากเด็กๆทุกคนเลย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย กบกระโดดกระโดด หนอนกระดึบกระดึบ เต่ากระดอกกระแดก กระโดดกระดึบกระดอกกระแดก งูเลื้อยแสกแสก น้องตีกลองแต๊กแต๊ก งูเลื้อยหนีไป อีกรอบนะคะ กบกระโดดกระโดด หนอนกระดึบกระดึบ เต่ากระดอกกระแดก กระโดดกระดึบกระดอกกระแดก งูเลื้อยแสกแสก น้องตีกลองแต๊กแต๊ก งูเลื้อยหนีไป คำคล้องจองต่อไปค่ะ โดนัทมีรูตรงกลาง ขนมครกมากันเป็นคู่ ขนมจีบ ซาลาเปา ขนมถ้วยฟู มาสิมาดู มาลองชิมกัน อร่อยไหมคะเด็กๆ ขนมเด็กๆทานเยอะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะอ้วน และที่สำคัญถ้าเด็กๆทานแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ โดนัทมีรูตรงกลาง ขนมครกมากันเป็นคู่ ขนมจีบ ซาลาเปา ขนมถ้วยฟู มาสิมาดู มาลองชิมกัน ต่อไปค่ะ ฉันมีบ้านหลังสวย มีประตูด้วย ช่างงามน่าดู มีเด็กเล็กๆน่าอยู่ มีพื้นสวยหรู ทั้งหมด10 คน อีกรอบนะคะ ฉันมีบ้านหลังสวย มีประตูด้วย ช่างงามน่าดู มีเด็กเล็กๆน่าอยู่ มีพื้นสวยหรู ทั้งหมด10 คน ถ้าใครที่ยังทำตามคุณครูแหม่มยังไม่ได้หรือจำไม่ได้ ให้เด็กๆไปย้อนดูแล้วก็ทำตามนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ เด็กๆจะได้จำได้แล้วก็ทำได้นะคะ เพื่อเด็กๆจะได้พัฒนากล้ามเนื้อมือแล้วก็ฝึกสมองด้วยค่ะ สำหรับใครที่ทำได้แล้ว ก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาให้คุณครูแหม่มได้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูแหม่มจะได้ให้คะแนนเด็กๆถูก สำหรับวันนี้คุณครูแหม่มก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้ ไว้ติดตามคุณครูแหม่มคลิปหน้า นะคะ ว่าคุณครูแหม่มจะมีอะไรมาฝากเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูแหม่มลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ